ไล่เพิ่นเบิ่งแน่
สวัสดีจ้า พบกับช่องมานะลำเพลิน Official นะครับ
แต่ก็หลายพวกอยู่แต่ว่าขอบคุณไปแล้วล่ะบ่เป็นหยัง
ขอบคุณไปแล้ว
เช้านี้
แต่ก็ขอบคุณนะครับเด้อที่ฮักแพงผมเด้อ
แม่ขอบคุณอ่ะ
น้องมาอัปเดตมาลัยเอ้ยน้องมาส่งงานมาลัยนะคะ
ทั้งในคลิปแน่แล้วก็ในเฟซน้องมานะแน่
วันนี้
ก็สิได้พากันแกะจ่ายค่าเสาเพราะว่าเสาสิมาส่งมื้อนี้ค่ะ
ค่ะ คันแม่ผู้ใดตกหล่นก็สามารถทักบอกอาแคทหรือพระพ้อยได้ก็สิได้ไปแก้ไข
เดี๋ยววันที่ อัน
ให้น้องแก้ไข
อีกมือ มือแรกนี่ก็ถือว่าได้ขึ้นเวทีนะครับ มืออื่นนะครับที่ได้ขึ้นเวที
วันที่ยี่สิบน้องมานะทำงาน
วันที่ยี่สิบนะครับร้อยเอ็ดนะครับ
พรุ่งนี้เจอกันที่ร้อยเอ็ดนะคะ
เจอกันร้อยเอ็ดนะครับพรุ่งนี้ เอาจังไง
ขอบคุณกำลังใจจากแม่พิษสมัยนะคะหนึ่งพวง กำลังใจแม่จากแม่พิสมัย
สองพวง
เอ้าสองพวงเลยเหรอ
แม่พี่สมัยให้
เขียน กำลังใจจากแม่ฮักน้องมานะ
กำลังใจแล้วก็ ส่งน้องมานะกลับบ้าน
กำลังใจจากแม่น้อย
ปูบ่ได้สวมมงกุฎแล้วใส่หู
โอ้
แล้วใส่หูไว้ปูบ่ได้ใส่
พ่อ
โอ้
มงกุฎ
ค่าขนมของน้องมีตังจากแม่น
ค่าขนมมีตังค์เหรอ
ใจล่ะ
้ำ
มีตังมีตังมานี่
ไม่ตังมาเอาอะไร
มี
มีตังมา
ลูก
ตัง
ลูกมาเร็วๆมี
นี
ค่า
่
ตัง
ขนมมีตังค์นู่นนะค่ากับข้าวมีตังค์
กำลังใจจากแม่ตุ๊กแม่มนแม่ตีแม่จอยแม่นางกทม
มีตังมา
ขอบคุณกำลังใจจากแม่ฮักกทมนะคะ
ถ่ายแล้วก็มานี่มานี่ไม่พูด
ขอบคุณ
พวงมาลัยมีตัง
มาลัยจาก เอฟ ซี มานะจากนอร์เวย์ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
มาลัยนี้จากไลฟ์สดนะนี่ อ่า อันนี้กำลังใจจากแม่ไลฟ์สด
มันมานะลูกเด้
แม่เจ็ดจีนะคะ
อ
คนนี้ ใช่ แม่เบนจัทนาเยอรมันพวงเดียวป่ะแม่พวงเดียว โอเค
โน่นกับพ่อ
อันนี้จากใคร
แม่เพน
กำลังใจจากแม่เพนนิพา
อ่าครับขอบคุณหลายๆเลยครับเด้อ
นี่ อันนี้นี่กำลังใจจากบ้านพลังเจ็ดจ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ี ส่งลูกชายกลับ บ้านจากแม่พิสมัยป้าสามพวงคุณ
ขอบคุณครับแม่พี่สมัยสาม
อันนี้ก็กำลังใจ
ตัวเองทำเกิน
พวง
จากปู่มานะ
หรือเปล่าตัวเอง
สามพวง
อ่า
ไม่แกโอนมาสอง
อ๋อ
ถอดออกเลยพี่โพ
นี่ อันนี้จากใครเอ่ย
พลัง
แม่มะลินอร์วีนอร์เวย์
แม่พลังเจ็ดที
ขอบคุณแม่มารีนอร์เวย์ด้วยนะคะ
อันนี้กำลังใจจากแม่โรส
พร้อมพร้อมจะแกะแล้วจ่ายค่าเสา
ขอบคุณกำลังใจจากแม่รถด้วย
ขอบคุณค่าขนมด้วยนะคะ
กำลังจากแม่เบญจธนาเยอรมันนะคะขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอให้แม่แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคิดสิ่งไหนสมปรารถนานะครับ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเด้อมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ เงินส่วนที่นี่แม่แม่เอามานะครับ ทุกคนหรือว่าสิเป็นแม่แม่หลายๆแม่ที่เอ่ยซื้อไปนี่ก็คือ เป็นส่วนหนึ่งที่
เอา
เอาไปที่อยู่ในบ้านนะครับ ก็จะเป็นที่คลิปนี้จะเป็นคลิปที่จดจำว่า ตังส่วนนี้หรือว่ามาลัยน้ำใจส่วนนี้ก็คือเอาลงใส่บ้าน
เฮ็ดบ้านเบิด
เขตบ้านหลังนี้นะครับ ก็คืออีก พลัง
ก็
หนึ่ง
ถึงแม่แม่ที่ที่เอ้ยหาหรือว่า เอ้ยบ่ถึงหยังสิก็ขอต้องขอโทษขออภัย
แม่นครับ แม่นครับ แล้วก็ขอบคุณ
ตกหล่นเด้อ
สุดเซอร์ไพรส์จากแม่
เบิ่งได้เด้อนี่
แม่
แม่ดาว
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 แล้วก็แม่อะไรนะ
แม่เล็ก
แม่เล็ก
แม่เล็กด้วยนะครับนะครับ สุดเซอร์ไพรส์ว่าจะเป็นอีกหลายๆสุดแล้วก็
เออ
ของฝากของตอนจากหน้าเวทีเนน้ำเนหรือว่าส่งมาให้น้ำเนนะครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
แล้วก็ มะขามจากแม่อึ่ง
มะขาม มะขามจากแม่หยัง
แม่อึ่งไล่ช่อมะขาม
แม่อึ่งและชอบมะขามนะครับอยู่
มะขามดอง
แม่นอยู่ต้นทางเขานี่
ใช่มะขามดอง
อืม
มองเขาสิลงไป
มะขามหวาน แล้วก็กล้วยนะคะ
มื้อนี้ก็สิมี
ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
ก็พอดีเลยพี่น้องมื้อนี้เสาสิมาส่งก็เดี๋ยวพี่น้องติดตามคลิป ต่อไปว่าสิจั่งใดเพิ่นมาส่งจักโมงอิหยังจั่งใดจั่งใดต่อ
อืมครับ
แต่ว่ามื้อนี้คือรู้แล้ว
นี่เด้เพิ่นอยากเห็นเสาก็จะเห็นเสาแล้วมื้อนี้
แม่นมาที่นี่ก็พอเราถ่ายรูปอัพวิดีโอเสร็จนี่ก็คือเริ่มการแกะเลยจ้ะแกะก็สิคือเอาจ่ายค่าเสาก่อนมื้อนี้จ่ายค่าเสาที่เหลือก็คือเอาเข้าบัญชีไว้
อันนี้ก็สิเป็นคณะแกะนะคะก็สิ แกะง่ายค่ะ
ก็สิ
รอบนี้นะคะบ่ได้แม็กนะคะ
แม่นรอบนี้
สวยอยู่บ่
ใส่
คน
อันมาไล่อะไร
สวย
แกสวยอยู่บ่
ที่เขาจะใส่อยู่นี้แม่โอนมากันเอาเก็บไว้นั่นเด้อเขาจะบ่ได้เงินอีก
สวยสวยสุดเลยนี่
เอ้า
เออกับเป็นตาสวยสุดอยู่ดอก
นี่ยังไง แกะใส่นี่นะเดี๋ยวจะมาอีกปาก บ่สิเลี้ยงไปเลย
โอ้ยบักห่ามเอ้ย
เดี๋ยวเอ้ยมาเอาเงินแล้วบักละแม่สิรักให้แล้วเร็ว
คุณ
ต่างๆต่างๆต่างๆ
คือว่าเราเขียนเสน่ห์แท้
อันนี้ก็จะเป็นลูกชายเพิ่นนะคะ ได้
อะไรลูก
ได้ค่าขนมแล้วครับ ไปเมื่อคืน
ได้ค่าข้าวครับ
เมื่อคืนเมื่อคืนก่อน
เอาปลาเอา
ได้ค่าข้าว ได้ค่า ได้ค่าวัคซีน
หัวอาหารแล้วนั่นก็เพลงอะไรนี่แม่นบ่
ตากูก็ไปเห็น
โอ้
แมน
มุกข้าวประจำเขาก็คือ
โอ้ตีลังกาตกอยู่
อาหารห้าร้อยกรัมก็ห้าร้อยกว่าบาท
ไปซื้อกันยังว่าซื้อให้กะ รอบละเป็นพันพุ่นล่ะพี่น้อง แต่ว่ากะ
พันกว่า
อยู่ใน
ใช้ได้เกือบเป็นเดือนอยู่
มันเอาหน่ะมาแล้วบ่เนี่ย
ฮอดบ่
ไม่ถึงค่ะ ได้แค่สามอาทิตย์
สามอาทิตย์เออก็เกือบอะไรอ่ะ
ไม่ถึง
เออเอากุญแจแม่โอ้เออแม่
ไม่ไม่ไม่ถึงไม่ถึงได้สองได้สองอาทิตย์เพราะว่าเขาเขาเขาได้กินข้าวเอ๊ะ
บาท เจอกุญแจน่ะแม่ดิ
เปิดอ่างเขาจะกินเช้าเย็นนะคะ
ในกระเป๋าเห็นบ่
โอ้ลูกซ้ายคือสิเหลียแท้เนาะทางนี้ ฮะ
ลืมเรียนแล้วมาอะไร
บ่แม่นเจ้าของหันแหม ลูกบ่ให้ทายใช้แสงดู
เออน้องพอตัวจริงกับพ่อแล้วตัวจริงผู้ดีกับพ่อแหละ
ทำไมอะไรนะ ตัวเป็นๆอะไรนะ
ฮะตัวเป็นเป็นออกมาในลูกเปิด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 
เอาป่าโอ๊ย
ป้าอุ๊ย ดาราช่องไหม อันนี้ช่องมานะลำเพลิน
ที่แรก
Official นะคะเนี่ย
ออกมาออกมาที่แรกไออ่านึกว่าพระพ้อยหน่อย
พาไปพาไปทำเพิ่งอันนี้ไปนี่
หันหลังเลยจ้ะ
ฮะ
เพื่อนว่ามันตอนไหนอันไหน
ไปเบิ่งดู
ไป ไปต่อจะใส่คลิปนี้แค่กระซิบเขาฝากไว้สักนี่คลิปหน้าเขาพอกันไหมสวัสดีจ้ากะทิให้ไปต่อช่องน้องมะนะเลยเพราะน้องมะนะกันยังบ่พอบ่ครบ
แม่น คันมีคนทายเพิ่นก็มันอยู่คันให้ทายเองเพิ่นก็สิ
อันนี้จะเป็นอีหยังนี่พ่อห้องครัวบ่นี่
ดาดฟ้า
ฮะ
ระเบียง
ระเบียง เอา
ดาดฟ้าไหมอ้ายฉันร้อน
แล้วหันหน้าเฮือนไปทางไหนนี่
ฉันร้อน
ฮะ
ฮะ นี่เด้
หน้าเฮือนไปทางนี้หรือทางนี้
ทางนี้ ทางนี้นี่แหม่เห็นว่าต้นตะกบของปายุนนะก็หันไปทางนั้น
เอาหน้าเฮือนมันก็หันไปทางชีวะ
ต้องเป็นเฉลียงครับ ต้องหันรับกลับอันนั้น เพราะว่าหัวเหงไปทางนั้น เพราะว่าเขาเขาจะหันนั่นตูดเฮือนใส่ตูดเฮือนบ่ได้หน้าเฮือนใส่ตูดเฮือนบ่ได้ เหมือนกับเฮือนป่าเห็นบ่เฮือนป่าก็ยังเฉลียงนะ
อันนี้เป็นห้องพระเป็นบ่นี่
ตัวนี้เป็นระเบียบมุกหน้าบ้าน
เป็นมุก ไหมครับ เป็นหน้าบ้านไหม
เดี๋ยวเอารูปอันอันเอาเอารูปมาเบิ่งหน่อยรูปนั่นเป็นจังไง
โอ้ยเฮือนอยู่ข้างใน บอยแคทปั๊ม
นี่บ่ทางเขาแม่นบ่นี่
บอยแคทเอารูปเฮือนมา
นี่บ่
ฮะ
ให้อายเบิ่ง
ทางเขาเห็นไหม
ทางเขามันก็อยู่ทางผีตัว มันเป็นมุกออกมาได้ตัวนี้ สองต้น
เสาใหญ่ข้างหน้าไหมครับ หน้าบ้านเอาง่ายๆ
ตัวนี้ก็เป็นตัวเฮี้ยน
ห้องอ่ะจะอยู่อยู่ข้างใน ห้องห้องน้ำข้างหลัง
ตัวนั้นอยู่ในแบบมันจะเป็นอันนั้นดาดฟ้า
อันนี้ก็ตรวจงานนะคะเพิ่นกำลังสงสัยอยู่ว่าแบบเฮือนเพิ่นเป็นจั่งใดจั่งใด
ตัวนี้พ่อเอาไปที่ที่ต่อครัวไว้
มันยังเบิ่งบ่ออกเด้ว่าเฮือนว่าเฮือนหันหน้าไปทางใดว่าเฮือนเป็นแบบใด
เอาเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเอาแบบมาให้เบิ่งให้น้องปาล์มไปเอากับเครื่องกับอันอาแคทก่อน เพิ่นกำลังสงสัยนะคะว่าหน้าบ้านเพิ่นจะหันไปจั่งใดเป็นหยังเฮือนคือต้อง
แสดงว่าหน้าเฮือนก็ต้องหันมาทางนี้แม่นบ่ทางเข้าเฮือนน่ะ
หืม
แม่นบ่ นี่แม่นบ่ทางเข้าเฮือนน่ะ
อืม อืม
ไปอยู่ทางนี้
เนี่ย
มีรูปบ่เอารูปให้เพิ่นเบิ่งแหน่
เข้าใจแล้วล่ะว่ามันเป็นจั่งใดแต่ว่า
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพ่อเอาแบบให้เบิ่งอยู่
เพิ่นลงมาเพิ่นก็มาถามพ่อเพิ่นว่า
นี่
หนาไปทางใดพ่อเฮ็ดจังใดห้องหยังห้องหยังพ่อเพิ่นก็มาบรรยายให้ฟังว่าเออเฮ็ด อันนี้ห้องอันนั้นอันนี้ห้องอันนี้ บัดที่สิเอาแบบเฮียนให้กันเบิ่ง
เดี๋ยวก็จะโยนพวกนี้
เอาบ่แม่นเรือนหลังนี้เด้
โอ้พ่อแม่หลังอยู่
พอมันน่ะแล้วก็หลงสะ เอาเบิ่งน้ำขิง น้ำขิง
เป็นหรือเปล่า
เอาแม่ว่าแต่แก้บักแตงโมไปขายแม่ลูกไปแก้ปังบ่ แก้น้องปังสิ
โอ้ยจะมานอนคือแท้ลูก โอ้ย
น้องน้องขิงสิไปใส่มันลูกพ่อมันน่าจะพาไปใส่
เขาใจขึ้นมาอยู่มาแดงแล้วไปหาหอยอยู่
โอ้นี่นี่ดิ
นะเป็นสิหัน
เข้าใจยังบัดนี้
หันมาที่
ใส่เบิ่งดู
แต่บันไดขึ้นดาดฟ้าพ่อจะไว้ทางคุณ
สเปซคน โอ้เนี่ยบ่เห็น
เออมันก็ต้องตั้งพูนแล้ว
แม่นมันต้องเกี่ยวฟังพุ่นแม่นบ่เออ
ขันมาทางพี่มัน
ประตูก็สมมุติประตูมันก็ต้องอยู่ตรงนี้ตัวสั่นนี่
ประตูก็อยู่ห้องนี้แล้วนี่
แต่ในนี้มันคืออันมันเถิบออกไปอีกเลยนี่
โอเคค่ะ คลิปนี้ขอฝากกันไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งแบบเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนะคะ
เพราะเงินมันมันมันบ่ค่อยใส่อีกแต่มันใส่แต่กระจก
ว่าสิเป็นจั่งใดต่อ
แม่น
สวัสดีค่ะ